ใจหรือสปิริตของการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมทุกประเภทบนโลกใบนี้ ใจหรือ heart เนี่ยเป็นตัวเก็บรวม อารมณ์ ความรู้สึก นั้นความบันดาลใจคือความบันดาลภายในใจที่เป็นผลสรุปออกมาจากใจ จากผลกระทบของโจทย์ก็คือสิ่งแวดล้อมสังคมวิถีชีวิตที่มากระทบใจจึงเกิดเป็นความรู้สึกและความคิดในที่สุด การกระทบสิ่งที่รับรู้ใน อายตนะทั้งห้าแล้วเกิดเป็น ความคิด เกิดเป็นความหมาย เกิดเป็นแนวคิดตกผลึกในใจตัวเองก่อนแล้วก็ ถอดมาเป็น concept ถอดมาเป็น ความคิด เพื่อสู่ process สู่กระบวนการสร้างสรรค์ในลำดับต่อไป ฉะนั้นความจริงความดีความงามที่เรียกว่าเป็นของอัตลักษณ์ของศิลปินแต่ละคนในประเด็นความจริงต้องเรียนว่าความจริงไม่ใช่ความเป็นจริงถ้าถวัลย์ ดัชนีมองดอกบัว ความจริงของถวัลย์ที่เขียนดอกบัวมันก็ไม่เหมือนกับ จักรพันธ์ ไม่เหมือนกับทวีนันทกว้างไม่เหมือนกับไมเคิลแองเจโลที่เห็นดอกบัวแล้วถอดออกมาไม่เหมือนกับนายช่างศิลปินสมัยคุปตะและคันธาราที่มองดอกบัวแล้วก็ถอดดอกบัวมาเป็นความจริงใหม่ ฉะนั้นความจริงในมุมมองของสุนทรียภาพในทาง aesthetic ศิลปะคือเป็นทฤษฎีเป็นมโนเป็นความหมายและเป็น heart กับ head คือใจและจินตนาการของศิลปินแต่ละคนนั่นเอง ความดีไม่ใช่ goodness ไม่ใช่ความดีคือไปเดินจูงคนข้ามถนนหรือไปเดินเก็บขยะให้สังคมแต่ความดีในงานศิลปะก็คือ หลักคิด แนวคิดทฤษฎี หลักปฏิบัติของงานศิลปะของคนคนนั้น ความงามที่เป็นตัวรวมเนี่ย เราจะเข้าใจว่าความงามไม่ใช่ความสวยในทางศิลปะ ความงามหมายถึง ความพอเหมาะ ความพอดี ความพอเพียง หรือความเป็น unity หรือเอกภาพของความจริง ก็คือ head ความดีก็คือ heart บวก head และความงามคือ heart head hand รวมตัวกันแล้วก็เกิดเป็นเอกภาพ ก็ถือว่าทั้งความจริงความดีความงามเนี่ยมันรวมตัวทั้งความคิดรูปแบบเนื้อหารวมตัวกันได้เป็นเอกภาพกลมกลืนที่สุดเขาเรียกว่าเป็นความงามหรือเป็น aesthetic ที่เป็นสมบูรณ์แบบที่ลงตัวที่สุด ผลลัพธ์ที่เป็น imagination ที่เป็นปัญญาและผู้สร้างคิดอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ผู้เสพก็สามารถรับรู้ตรงนี้ได้ก็เกิดการ communicate กัน เกิดการสื่อสารกันระหว่างผู้สร้างกับผู้เสพ สิ่งที่ผมค้นคว้าได้มาตลอด 40 กว่าปีได้คำตอบก็คือกฎเกณฑ์ธรรมชาติ วันหนึ่งผมก็ไปเขียนที่วัดพระเชตุพนเขียนไปก็นั่งหลับไปที่ ระเบียงโบสถ์วัดพระเชตุพนวัดโพเนี่ย ตื่นเช้ามาวันเห็นแสงพระอาทิตย์ส่องจากด้านตะวันออกมันลอดผ่านวิหารคดลงมาผ่านเจดีย์ มากระทบที่ฐานพระอุโบสถเป็นแสงสีขาวนวลที่ฐานโบสถ์สว่าง รอบๆมืดหมดเลย เมื่อเราเจอผู้หญิงสวยที่ถูกใจอ่ะเราไม่รู้ว่าบอกไม่ได้ใจมันพองโตแบบ มันบอกไม่ถูกว่าอันนี้ใช่เลย และเหตุการณ์ตอนนั้นบอกว่าใช่เลย วันรุ่งขึ้นก็ใช้วิธีบันทึกด้วยกล้องโกดักด้วยภาพสเก็ตด้วย drawing แล้วใช้สีน้ำสีอะคริลิกเขียนอย่างฉับพลันเลย อันนั้นถือว่าเป็น first impression หรือความบันดาลใจครั้งแรก ชุดแสงเงาทำงานมาเกือบ 15-20 ปี จากสีขาวสีเทาสีดำธรรมดาตอนหลังก็กลายเป็นจากวัดพระเชตุพนโดดมาวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มาเป็นแสงเงาแต่แสงเงาที่ตกกระทบบนฝาผนังที่มีกระจกสีมีลายทองมีปิดทองร่องชาติมีสีในแสงสีในเงามากขึ้นแต่เรื่องรูปทรงน้ำหนักเฉยก็ยังคงอยู่ แล้ววิธีเขียนสำคัญที่ผมไม่สนใจเรื่องเขียนให้มันกลมผมจะเขียนแบนๆแบบไทยแต่ความแบนเนี่ยมาประกอบบนเชฟลีลารูป แบบตะวันตกที่เห็นไม่เหมือนจริง ก็เกิดเป็นทฤษฎีโดยที่เราไม่คาดคิดคือเอาความเป็นตะวันตก มาผสมกับตะวันออก โดยที่เราไม่คิดไว้ก่อนแต่ใจมันสั่งให้ทำแล้วผลความรู้สึกคืออะไร ดูแล้วมันก็มีเรื่องของความเป็นนิ่ง มีสมาธิความเป็นคนสงบลึกลับผมเป็นคนเงียบๆลึกลับมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ ในบุคลิกอยู่งานก็จะแสดงฟีลลิ่งอย่างนั้น จากแสงเงาสู่แสงแห่งปัญญา ปัญญาคือการพบหนทาง พบความจริงอะไรบางอย่างที่เครื่องมือทฤษฎีบางอย่าง ก็ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ แต่กว่าจะถึงจุดนี้ได้ มันต้องอาศัยเครื่องมือ แต่เมื่อถึงแล้วต้องทิ้งเหล่านั้น ต้องทิ้งเครื่องพันธนาการผมเรียกเครื่องพันธนาการออก ที่ผม พูดตรงนี้ได้ชัด เพราะว่าผมเริ่มประจักษ์กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครองแผ่นดินนี้ด้วยมีความเป็นธรรมราชา มีธรรมอภิบาล ใช้หลักทศพิธราชธรรม เมื่อครองราชย์พระองค์ตระเวนทั่วประเทศเลย ไปสแกนทุกตารางนิ้วของประเทศ เรียกว่าไม่มีใครรู้เท่าท่านละทุก หาต้นเหตุของทุกข์ให้เจอ พระองค์ก็ต้องหาวิธีการดับทุกข์ด้วย 4,447 โครงการ สิ่งที่พระองค์ได้ทำให้ผมมั่นใจว่า คำว่าปัญญาที่ผมกำลังหาอยู่เนี่ยมันคือคำตอบเดียวตรงนั้นว่ามันเป็นปัญญาเอาสุนทรียะเนี่ย imagination เนี่ย บำบัดเพื่อมนุษย์ให้ได้ ผมก็เลยจะมีโครงการที่คิดว่าจะทำขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง นอกจากแสงสุวรรณภูมิคือ แสงแห่งความเพียรที่บริสุทธิ์ ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง ก็จะทำถวายเพื่อพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้นะให้ประชาชนได้เห็น พูดถึงแสงแห่งปัญญาหรือแสงแห่งความเพียรที่บริสุทธิ์ที่ King of the King กษัตริย์พระองค์หนึ่งที่มอบให้คนในแผ่นดินนี้ หรือมอบให้คนทั้งโลก ด้วยชีวิตทั้งชีวิต